ก็ขอ ก็ขอกล่าว ก็ ก็ขอกล่าวสวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Plants versus. Zombies ในโหมด arena แล้วก็จะมารีวิวตัว premium ใหม่ด้วย
เอาหูฟังไหมอ่ะ
โอเค ฮะ
เอาหูฟังเสียบไหม ลุงมี
แมว โอเค ก็จะมารีวิวตัว premium นะ นี่ ตัว premium
เบาๆดูน้องด้วยนะ
อยากใช้มากเลย เป็นตัว premium ที่อยากใช้มากๆใน แล้วก็ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วย เรามาโชว์ skin ใหม่ skin ตัวใหม่ นี่ไง ตัว skin อยากโชว์ skin ใหม่ แค่นี้ดีกว่า มันเยอะไป ตอนนี้ก็มีให้เก็บอยู่แล้ว มาทำไม โอเค นี่ไง แค่นี้ไง โอเคครับ ก็ประมาณนี้ เนาะ โอเค เสร็จแล้ว โอเค เรามาเล่นกันเลยนะ อืม เรียบร้อย โอเค
ตัวเอง
เรียบร้อย เจอพลัง นี่ไปนะครับ แล้วก็ไป แล้วก็ ปุ้ง เรียบร้อย ปาไปเลย ปาไปเลยเจ้ากระหล่ำปี นะครับปาไปเลย กระหล่ำปีตัวที่โปรด ที่ผมชอบเลย ฮะ
แล้ว
อืม ผมคืออีกตัวนึงที่ผมชอบมาก ดี ผมก็อัพแล้วก็ดีเลย เก้ากระหล่ำปี เก้ากระหล่ำปี กระหล่ำปีกัน กระหล่ำปี โห หมดสนามเลยสัตว์ และสัตว์ หมดสน หมดสนามแล้วสัตว์ เรียบร้อยดื้อดื้อชนะ โอเค พืช premium ตัวนี้ดีมากเลยนะ อยากให้หาว่าลองใช้ดู แล้วก็จะมารีวิว อยากได้ห้าสิบเพชรว่ะ ตัวกูชนะอีกทางหนึ่งได้ห้าสิบเพชรใช่ไหม <laughs> ห้าสิบเพชร กูอยากได้เอ้าฉีดที่อะไรเนี่ยจะด่า นี่อีกตาหนึ่งถ้ากูชนะอีกตาหนึ่ง ก็จะได้ห้าสิบเพชรยังไงล่ะ ชนะให้ได้ ต้องชนะให้ได้ อืม โอเค แล้วเราก็จะเอาดีเซตเดิมเลย นี่แล้วนี่ แล้วก็ เอาอะไรดีเอาดิ เซตเดิมเลย You are perfect we are perfect perfect cut screen perfect สุดๆเลย แล้วก็ดีโอ้ยโอ้ยใส่ผิด ไม่เป็นไรโอเค Target Launcher ร้อย Target Target Launcher ร้อย Target Launcher Target Launcher เรียบร้อย Target โอเค สังเกตว่าก็ไม่เห็นใช้ระเบิดเลยนะ คนนี้ดูแบบโคตรกากอะ โคตรกากอะไม่เห็นใช้ระเบิดเลย ใช้หน่อยแล้วกัน แล้วก็แดกนี่ไปไอ้สัตว์ เธอแดกเข้าไปแล้วก็บึ้ม อืม อืม แดกนี่ไปก่อนแล้วกันครับ อืม โอเค นี่แดกก่อนนะ ตาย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  โหอย่างดีนะตัวเนี้ย โอ้โหห้าหมื่นแล้ว ที่คะแนน คือมันดีโคตรโคตรตัวเนี้ย คะแนนถึงแสนแล้วนะ Target Launcher ร้อยตาย ชนะอีกแล้วคะแนนถึงแสน เรียบร้อยโล่แตก โอ้โล่แตกเลยนะ โล่แตกกันเลยทีเดียว โอ้โล่แตกเลย โอ้ต้องชนะเสือตาเลยนะ โอ้โหของที่หนึ่ง โลยี่สิบ โอเค พยายามทำให้มันไม่เกินสิบห้านาทีแล้วไม่ และให้มันถึงสิบนาที ให้มันกลายเป็นคลิปปกติทั่วไป โอเค เล่นเพลินมากเลยเกมนั้น Target Launcher มา นี่ มาหน่อย นี่ นี่ โอเค เราขอไปไปเล่นต่อแล้ว บ๊ายบาย